สวัสดีครับ เรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวของแผนรายได้ของบริษัทอินดีมกรุ๊ปแบบสรุปนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำนะครับบริษัทอินดีมกรุ๊ปหลายท่านอาจจะได้ดูเรื่องราวของบริษัทมาแล้วนะครับบริษัทเรามีสินค้าหลักแล้วก็มีประธานชื่อคุณก้องอัครนิติพลนะครับจากนั้นมาดูที่มาที่ไปของว่าวันนี้บริษัทเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้เราก่อนนะครับอันดับแรกเลยต้องเรียนให้ทราบแบบนี้ครับว่าบริษัทอินดีมกรุ๊ปเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าของตัวเองนะครับมีทั้งสินค้าของตัวเองและก็มีสินค้าที่มี partner เอาเข้ามาร่วมกับเราด้วยนะครับดังนั้นบริษัทอินดีมกรุ๊ปมีหน้าที่ในการขายสินค้าผลิตเองแล้วก็ขายแน่นอนครับเวลาที่บริษัทผลิตสินค้าแล้วก็จำหน่ายออกไปเนี่ยบริษัทเองก็อาจจะมีประมาณรายได้ประมาณที่ 40% อันนี้ผมประมาณไว้ก่อนนะ 40% นี่คือกำไรแน่นอนบริษัทได้ไปเรียบร้อยครับถ้าเป็นการตลาดโดยทั่วไปเนี่ยบริษัทเองก็จะต้องมีพ่อค้าคนกลางมีค่าโฆษณาครับซึ่งปกติแล้วพ่อค้าคนกลางก็ รับผลกำไรประมาณ 30% ค่าโฆษณาก็ 30% ดังนั้นเนี่ยก็รวมแล้วเป็น 100% พอดีถ้าเป็นรูปแบบของการตลาดแบบซิงเกิลทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้ครับดังนั้นปัจจุบันนี้บริษัทอินดีมกรุ๊ปทำการตลาดแบบขายตรงนะครับหรือว่าการตลาดหลายชั้นนั่นเองก็จะตัดส่วนของพ่อค้าคนกลางออกไปแล้วก็ค่าโฆษณาครับกลายเป็นว่าบริษัทเองก็ดีลกับผู้บริโภคตรงหรือเรียกว่าสมาชิกนั่นเองดังนั้นก็จะเหลือกำไรอยู่ที่ประมาณ 60% รายได้กำไร 60% นี่แหละก็จะนำมาแบ่งให้กับสมาชิกแต่ว่าก็จะต้องมีเงื่อนไขในการสร้างนะครับเรียกว่าแผนรายได้นั่นเองทีนี้เราไปดูครับเริ่มต้นเลยใครก็ตามที่สนใจเรื่องราวของบริษัทอินดีมกรุ๊ปแล้วเนี่ยจะต้องมีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก่อนนะครับและก็เข้ามาสมัครสมาชิกครับปกติจะมีค่าสมัครที่350 บาทมีอายุ 1 ปีและปีต่อไปต้องต่อ300 บาทนะครับได้รับประกันอุบัติเหตุ 100,000 บาทในกรณีเสียชีวิตเท่านั้นนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้350 บาทในปีแรกบริษัทยังตั้งโปรให้อยู่นะครับก็คือยังไม่ต้องเสียค่าสมัครแล้วเราก็เพียงแค่อายุ 18 ปีณปัจจุบันนะแล้วก็เข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้เลยครับหรือเรียกง่ายๆก็คือเปิดไซต์ธุรกิจครับซึ่งก็มีเงื่อนไขของคะแนนดังนี้ครับกรณีที่เราซื้อสินค้าให้ครบ 500 PV นะครับหรือราคาขั้นต่ำเลย 2,700 บาทอันนี้เราจะเรียกว่าไซส์ S ครับไซส์ S สามารถรับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 5,200 บาทต่อวันนะครับส่วนใครก็ตามที่เรียกซื้อสินค้าให้ครบ 5,000 PV ราคาที่เป็นชุดที่ต่ำที่สุดเลยนะครับอยู่ที่ 22,750 บาทเรียกว่าไซส์ L ครับไซส์ L จะมี รายได้สูงสุดต่อวันเนี่ยวันละไม่เกิน 40,000 บาทต่อวันนะครับคือสูงสุดนะ 40,000 บาทต่อวันอันนี้ ทีนี้พอเราเข้ามาเรียบร้อยเรามาดูครับว่าแผนรายได้เป็นยังไงกันการสร้างแผนรายได้นะครับก็จะมีหลายช่องทางด้วยกันแต่วันนี้อาจจะคุยไม่หมดอาจจะคุยแค่เบื้องต้นนะครับสรุปสั้นๆให้ท่านได้ดูกันรายได้ข้อ1เรียกว่ารายได้ bonus cycle นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่าวันนี้ท่านสมัครเป็นไซส์อะไรนะครับแต่ว่าไซส์ bonus cycle รายวันเราคำนวณจากคะแนนถ้าเกิดคะแนนด้านซ้ายมี500 PV คะแนนด้านขวามี500 PV เท่ากับ1 cycle คะแนนที่ balance กันเอาคะแนนมาจับคู่กันเองครับ1 cycle มีรายได้ท่านคือ400 บาทนั่นเองครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันกรณีที่ท่านสมัครเป็นไซส์ S ก็สามารถรับรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน 5,200 แต่ถ้าเกิดเป็นไซส์ L ตามตัวอย่างเนี้ยรับรายได้ไม่เกินวันละ 40,000 บาทครับกรณีสมมุติเลยถ้าเกิดวันนี้เราเป็นไซส์ L นะครับแล้วเราก็เริ่มแนะนำเพื่อนของเราครับถ้ากรณีเราเริ่มแนะนำคนรู้จักเราด้านซ้ายเป็น S เราก็จะมีคะแนนวิ่งขึ้น 500 PV ครับและเราเริ่มแนะนำคนด้านขวาเป็น S เหมือนกันก็จะวิ่งขึ้นหาเรา 500 PV เหมือนกันพอถึงเที่ยงคืนระบบก็จะการคำนวณครับคือมี 500 สามารถจับคู่ balance กันได้ก็จะเท่ากับรายได้เท่ากับ400 บาทรายได้400 บาทก็จะแสดงอยู่ในรายงานและเมื่อคำนวณรายได้เรียบร้อยแล้วก็จะรอโอนเข้าบัญชีท่านในวันศุกร์นะครับดังนั้นคำนวณรายได้เรียบร้อยแล้วคะแนนก็จะถูกตัดทิ้งไปแต่ว่าเราก็จะเริ่มมีองค์กรใต้ล่างเพื่อช่วยเราขยายต่อไปวันต่อมาครับประเอิญเพื่อนของเราด้านซ้ายเริ่มแนะนำคนมาและก็แนะนำเป็นไซส์ L ด้วยนะครับเพื่อนของเราก็จะมีคะแนนด้านซ้าย 5,000 PV และด้านขวา 5,000 PV และคะแนนนี้ก็จะขึ้นหาเราเลยคือ 10,000 PV ซึ่ง 2 คนด้านล่างเราไม่รู้เริ่มไม่รู้จักนะครับจากนั้นแปลว่าการทำแผนการตลาดแบบนี้สามารถสร้างเพียงแค่2สายงานถ้าเกิดถามว่ากรณีแบบนี้ท่านต้องแนะนำคนมากี่คนก็แนะนำให้เยอะที่สุดเลยนะครับกรณีท่านแนะนำต่อมาท่านต้องโยนลงข้างล่างแล้วเพราะท่านติดตัวเองไม่ได้ก็ช่วยลูกทีมไปคะแนนก็จะขึ้นมาท่านเหมือนเดิมนะครับนี่คือด้านซ้าย 10,000 PV ถ้าเกิดด้านขวาเพื่อเราแนะนำมาแบบนี้อีกก็จะขึ้นหาเรา 10,000 PV เหมือนกันถ้าเกิดว่าคืนนี้หรือวันนี้ถึงเที่ยงคืนคะแนนเป็นรูปแบบนี้ครับก็จะมีการคำนวณรายได้ออกมาแบบนี้ครับเราก็จะมีรายได้อยู่ที่ 8,000 บาทเพื่อนเราซ้ายเพื่อนเราขวามีรายได้คนละ 4,000 บาทอันนี้คือรายได้ cycle นะครับกรณีที่เราเป็น S เราสามารถ up ตัวเองเป็น L ได้นะครับเป็น up L เมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่ว่าจะต้องซื้อสินค้าอีกครั้งหนึ่ง 22,750 บาทครับนี่คือไซส์นี่คือประเภทธุรกิจรายได้ช่องทางที่1โบนัส cycle คำนวณรายได้รายวันนะครับแต่เงินเข้าบัญชีใน7วันครั้งหนึ่งคือทุกวันศุกร์นั่นเองรายได้ข้อที่2เรียกว่าโบนัส all sale sponsor หรือว่าการสปอนเซอร์ครับกรณีที่ท่านสมัครเป็นไซส์ S มาท่านต้องแนะนำ4คนถ้าเกิดท่านจะเอารายได้ข้อนี้นะแนะนำมา4คนระหว่างวันที่1ถึงสิ้นเดือนนั้นๆครับซ้าย2คนขวา2คนหมายความว่าแนะนำมา4คนเอาไว้ด้านซ้าย2คนและขวา2คนจะแนะนำไซส์อะไรก็ได้ตามตัวอย่างนี้เลยสมมติว่าเป็น S วางแบบนี้ก็สามารถทำคุณสมบัติของเดือนนี้ผ่านก็จะได้รับเงิน all sale 2% ซึ่ง 2% มาจากยอดขายนะครับแล้วบริษัทก็จะคูณ 2% นำเงินทั้งหมดนี้มาแบ่งกับคนที่ทำคุณสมบัติแบบนี้ เท่าๆกันเลยนะครับใครก็ตามทำคุณสมบัติแบบนี้ได้บริษัทจะนำมาแบ่งเท่ากันหมดเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดกรณีเราเป็นไซส์ L เราจะทำน้อยหน่อยไซส์ L แนะนำเพียงแค่2คนซ้าย1คนขวา1คนแต่รับ 5% เลยนะครับตามนี้เลยนะครับก็หมายความว่าถ้าเกิดเราสามารถแนะนำคนได้นะครับเราก็สามารถรับ all sale ถ้าเกิดเดือนหน้าเราอยากได้อีกเราก็ต้องแนะนำแบบนี้ทุกๆเดือนไปแต่ถ้าเกิดเดือนไหนทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้รับเท่านั้นเองนี่คือรายได้ข้อที่2ครับส่วนรายได้ข้อที่3เรียกว่าโบนัสซื้อซ้ำ20ชั้นนะครับหรือเรียกว่าบริโภคซ้ำนั่นเองกรณีที่ท่านสมัครมาเดือนนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเดือนนี้เดือนตุลาคมนะครับใครก็ตามสมัครมาเดือนนี้ก็ไม่ต้องรักษายอดเดือนที่2พฤศจิกายนก็ยังไม่ต้องรักษายอดไปเริ่มรักษายอดเดือนตุลาเดือนธันวาคมนู่นท่านไปเริ่มรักษายอดเดือนธันวานะครับดังนั้นกรณีไม่ว่าท่านจะเป็น S หรือเป็น L ท่านเริ่มรักษายอดได้ซึ่งเราจะมีทั้งหมด3 step นะครับ step ที่1คือ200 PV step ที่2 600 PV และ step ที่3คือ 1,000 PV ไม่ว่าท่านจะเป็น S หรือเป็น L ท่านเลือกรักษาได้เลยว่าท่านจะรักษาเท่าไหร่ไม่บังคับกรณีที่เรารักษายอดที่200 PV สินค้าขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทครับเรารักษาเสร็จปั๊บเราจะมีรายได้ของคนที่อยู่ใต้ร่างองค์กรของเราจำนวน 20 ชั้นไม่ว่าเขาจะมาจากการแนะนำตรงจากเราหรือไม่มาก็ตามนะครับแปลว่าเขาอยู่ใต้ร่างเรานะครับจะยาวข้างเดียวก็ได้นะครับดังนั้นแปลว่าใครก็ตามที่อยู่ใต้ร่างเราและเขารักษายอดเท่าไหร่ก็ตามเราจะได้คนละ20 บาทครับ แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่องค์กรเราเริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นผมเชื่อเลยท่านจะขยับตัวเองมารักษายอดที่600 PV กรณีที่เรารักษายอดที่600 PV มีราคาสินค้าขั้นต่ำอยู่ที่ 3,000 บาทใครก็ตามที่อยู่ใต้ร่างองค์กรของเราและเขารักษายอดที่200 PV ท่านจะมีรายได้40 บาทแต่ถ้าเกิดเขารักษา600กับ 1,000 PV เราจะมีรายได้คนละ60 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารักษายอดที่ 1,000 PV ขั้นต่ำคือ 5,000 บาทใครก็ตามที่รักษา20 PV 200 PV เราได้40ใครก็ตามรักษา600กับ 1,000 PV เราได้คนละ100 บาทนี่คือรายได้ของการซื้อซ้ำนะครับซึ่งต้องบอกว่าสามารถขยับขึ้นขยับลงได้เลยแต่ถ้าเป็น ED จริงๆคงต้องขยับขึ้นนะและก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,000 PV เท่านั้นเองครับนี่รายได้ข้อที่3รายได้ข้อที่4เรียกว่า all sale ซื้อซ้ำ 5% หรือจะเรียกง่ายๆคือ all sale ซื้อ all sale เลขหวยอันนี้ต้องแล้วแต่ดวงด้วยนะครับบริษัทจะเอาเงิน all sale จากการซื้อซ้ำทั้งหมดมารวมกันแล้วคูณด้วย 5% แล้วนำมาแบ่งเป็น2ก้อนก้อนละ 2.5 มีเงื่อนไขกติกาดังนี้ครับกรณีที่เราซื้อสินค้าซ้ำระหว่างวันที่1ถึง15เราไปลุ้นโชควันที่16นั่นคือวันที่ลอตเตอรี่ออกนั่นเองซื้อสินค้าซ้ำระหว่างวันที่16ถึง31ไปลุ้นโชควันที่1ครับและถ้าเกิดว่าเราซื้อตามกำหนดระยะเวลาและเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ออกอะไร และเลขท้าย 3 ตัวเราไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 นั่นแปลว่าเราเป็นบุคคลที่โชคดีนะครับก็ไปลุ้นเอาว่าเราจะได้เท่าไหร่กรณีคนที่สมัครเข้ามาใหม่ในเดือนนี้ถ้าเกิดท่านสมัครระหว่างวันที่1ถึง15ก็เดือนนี้ยังไม่ต้องซื้อซ้ำแต่ถ้าเกิดเลขท้ายท่านออกท่านก็เป็นผู้โชคดีบริษัทให้แค่งวดเดียวนะครับฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดช่วงไหนช่วงที่รอบที่ท่านสมัครท่านดวงดีท่านก็จะได้รายได้ไปทั้งหมดนี้เป็นรายได้แบบสรุปจริงๆเรามีรายได้ด้วยกันหลายช่องทางมีผลประโยชน์หลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทริปท่องเที่ยวเงินประจำตำแหน่งการขึ้นตำแหน่งแต่ว่าอันนี้สรุปสั้นๆให้ดูว่าแผนรายได้หลักๆเรามีประมาณนี้หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านสามารถเข้าใจเรื่องราวของรายได้ที่มาที่ไปของบริษัทได้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ